ครับ
เมาแล้วขับยังมีเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะหนุ่มคนนี้เมาแล้วก็โมโห ขับรถไล่บี้รถมอเตอร์ไซค์จนทำให้วัยรุ่นเสียชีวิตไป2คน จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนใกล้กับหมู่บ้านตาแตรวทับดัดตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะในจุดเกิดเหตุก็จะมีกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีส้มคนขับคือนายธนกรสมทองอายุ31ปี แล้วใกล้กันค่ะก็มีศพของผู้เสียชีวิต2รายถูกชนอัดเข้ากับต้นไม้ข้างทางนายภูมิพัฒน์พุทธมาศอายุ18ปีค่ะสภาพศพก็คือหน้าอกฉีกขาดปอดทะลักออกมามีเลือดทั่วร่างกายอีกศพหนึ่งก็คือนายประสิทธิ์มีรีอายุ18ปีสภาพศพกระดูกหักหลายแห่ง ชาวบ้านที่ทราบเรื่องเนี่ยบอกนะคะว่ารถยนต์คันนี้มีปัญหากับวัยรุ่นมาก่อนที่ศาลากลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลตาตุมหลังจากนั้นผู้ตายเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วก็มองไปที่ศาลากลางทางคนขับกระบะเนี่ยคิดว่าทางกลุ่มของผู้ตายมองหน้าก็เลยไม่พอใจโมโหค่ะขับรถไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
โอ้โห
ขับมาตั้งแต่บ้านภูมิขนุมเป็นระยะทางกว่า4กิโลเมตรแล้วเขาก็ตามมาทันนะคะแล้วก็ชน มอเตอร์ไซค์เนี่ย กระเด็นไปชนกับขอบท่อระบายน้ำแล้วก็ไปชนอัดกับต้นไม้ ทางชาวบ้านบอกว่าคนขับรถเนี่ยลงมาดูแล้วก็ไปเตะศพซ้ำด้วยนะคะ
โอ้
ทีนี้ชาวบ้านก็บอกญาติๆของผู้ตายมาในจุดเกิดเหตุค่ะคนขับกระบะก็ถูกรุมประชาทัณฑ์ไปตรวจแอลกอฮอล์ค่ะเมาแล้วขับนะคะ140มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุบัติเหตุก็เยอะนะครับใจร้อนก็แยะนะครับ
ค่ะ
ใจเย็น